ทุกความจริงล้วนมีความเชื่อเป็นปัจจัยทุกปัจจัยของความเชื่อล้วนมีความจริงเป็นเหตุผลพิสูจน์เสมอ ได้เวลาทบทวนอดีตสำรวจปัจจุบันกำหนดอนาคตกับรายการเส้นทางดวงโดยพัฒน์ ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริงและความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคง
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับ ในช่วงของเบอร์ชีวิตครับมีหนึ่งคำถาม ฝากถามผมก็มาทาง LINE แอด ถามว่าอาจารย์คะ เราสามารถที่จะใช้เบอร์โทรศัพท์ได้กี่เบอร์คะ แล้วการที่เรามีเบอร์โทรศัพท์เยอะๆมันดีไหมคะ คือต้องตอบอย่างนี้ครับว่าการที่เรามีเบอร์โทรศัพท์เยอะ มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี นะครับถ้าเลขหรือว่าเบอร์โทรศัพท์เหล่านั้นเนี่ย ส่งผลดีกับเรายิ่งมีมาก ก็ย่อมที่จะทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จมาก ผมเปรียบเทียบระหว่างบริษัทขนาดเล็กกับบริษัทขนาดใหญ่ ถ้าวันนี้บริษัทหนึ่งมีพนักงานอยู่ประมาณ 20 คน กับอีกบริษัทหนึ่งมีพนักงานประมาณ 1,000 คน คุณลองนึกภาพระหว่าง2บริษัทนะครับ บริษัทที่มีพนักงาน 20 คนเนี่ย การบริหารจัดการมีความยุ่งยากไหมครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยใช่ไหมครับความปวดหัวนู่นนี่นั่น หลายๆอย่างมันก็จะไม่ค่อยซับซ้อนมากแต่ถ้าเกิดวันนี้ไปมองดูในส่วนตัว บริษัทที่มีพนักงาน 1,000 คน คุณลองนึกดูนะครับว่ามันจะมีความลึกลับซับซ้อน มากขนาดไหนแผนกนั้นแผนกนี้ ยิ่งเราอยู่กับคน มันก็ยิ่งมีความวุ่นวายเป็นทุนอยู่แล้ว เพราะอะไรครับเพราะคนเราต่างคนต่างคิดต่างมีพฤติกรรมและนิสัยที่ต่างกัน นี่คือความหมายว่าถ้าเป็นรูปแบบของบริษัท ระบบการจัดการก็จะมีความยุ่งยากต่างกัน เบอร์โทรศัพท์ก็เหมือนกันถ้าวันนี้ ท่านมี เบอร์1เบอร์ กับท่านมีเบอร์3เบอร์ ถามว่าการส่งผล มันต่างกันไหมก็ย่อมต่างเหมือนกับบริษัทถ้า1เบอร์เนี่ยมันมีความปลอดภัยมากกว่า นะถ้าวันนี้เบอร์นั้นดี มันก็จะส่งผลในทิศทางที่ดี ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นแรงหนุนแรงสนับสนุนได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าเกิดวันนี้มีหลายเบอร์ แล้วมันเป็นเบอร์ที่ดีด้วยทั้ง3เบอร์ มันก็จะช่วยกันหนุนนำส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า1เบอร์ นั่นหมายว่ามีเบอร์มากแล้วดีกว่า ก็ย่อมมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากกว่า แต่การที่เรามีเบอร์มากต้องแยกประเภทให้ชัดเจน เหมือนกับการที่เรามีบริษัทที่ขนาดใหญ่มีพนักงานจำนวนมากมันก็ต้องแยกแผนกในการผลิตนี่คือแผนก QC นี่คือแผนกผลิตนี่คือแผนกอะไรออฟฟิศ มันต้องมีความชัดเจนในสัดส่วนต่างๆเหมือนกันคุณมีเบอร์มากไม่ได้หมายความว่าคุณใช้เบอร์ส่วนตัวทั้งหมด3เบอร์นี่ก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนทั้งหมด3เบอร์ใช้ในการติดต่อความสัมพันธ์แบบเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายทั้งหมดไม่เกิดประโยชน์ เพราะอะไรครับเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกินไป มันล้วนแต่เกินความพอดีและมันจะทำให้เกิดการโอเวอร์ ดังนั้นใช้มากเบอร์ดี แต่ต้องถูกประเภท เบอร์นี้ส่วนตัวส่วนตัวมีแค่เบอร์เดียวพอครับ ส่วนตัวมีแค่เบอร์เดียวพอเพื่อนแฟนนะหรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือญาติสนิทมิตรสหายซึ่งเป็นคนที่เราอยากจะติดต่อแบบส่วนตัว นี่คือเบอร์ส่วนตัว ทำไมถึงบอกว่าถ้าคุณมีเบอร์ส่วนตัวดี คนเหล่านั้นก็เปรียบเสมือนกับเรื่องราวที่มีการพูดคุยกันก็มีแต่เรื่องดีๆ จะไม่ค่อยมีปัญหาในการถกเถียงกันยืมเงินกันสร้างความเดือดร้อนให้กัน ก็แสดงว่าคนที่อยู่รอบข้างเราก็จะมีแต่ความรักความเมตตาสนับสนุนส่งเสริมในสิ่งที่เราคิดและปรารถนา แต่ถ้าเกิดวันนี้เบอร์ไม่ดีความวุ่นวายที่มันอยู่ภายในระหว่างคนใกล้ชิดก็จะมากขึ้นต่อให้คุณไม่ใช่คนสร้างปัญหาแต่แฟนก็สร้างปัญหาได้พ่อแม่สร้างปัญหาได้พี่น้องสร้างปัญหาญาติสร้างปัญหาได้ถ้าเบอร์ไม่ดี นะแล้ว เบอร์ที่2ทำอะไรอ่ะก็แยกประเภทเลยคุณมีกี่ธุรกิจคุณมีกี่อาชีพแยกออกไปให้ชัด เบอร์นี้ขายของออนไลน์ก็ต้องขายของออนไลน์อย่างเดียวติดต่อลูกค้าขายของออนไลน์อย่างเดียวเวลาที่เบอร์โทรศัพท์นี้ดังขึ้นมาปุ๊บคุณรู้เลยว่าคืออาชีพอะไร นะเบอร์นี้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะฮะส่วนตัวที่คุณทำ อาจจะเป็นธุรกิจอะไรก็แต่เปิดร้านอาหารอสังหาริมทรัพย์หรือมีหน้าโรงหน้าร้านก็ต้องติดต่อลูกค้ากลุ่มนี้เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราใช้เลขแต่ละตัวให้ถูกหน้าที่ ถูกงานของเขาเขาก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เหมือนนักกีฬาแหละครับ เป็นนักกีฬาเหมือนกันคนหนึ่งเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งเป็น นักเซปัตตะกร้อ จะให้คนที่เตะตะกร้อเก่งๆมาเตะฟุตบอลเก่งเหมือนกันไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักกีฬาเหมือนกันก็ตามแต่ ดังนั้นการใช้เลขแต่ละตัวต้องมีความเหมาะสม กับดวงชะตา กับคนคนนั้น เลขแต่ละตัวไม่ได้หมายว่าใครเอาไปใช้แล้วจะดีเหมือนกันนะครับ เพราะการออกแบบร้อยเรียงถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างมาก ที่จะส่งผลหนุนนำชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จ เร็วหรือช้าก็อยู่ที่กลุ่มตัวเลขเหล่านี้ ดังนั้นถ้าคุณมีเบอร์มากแล้วเป็นกลุ่มที่ดีแยกประเภทชัดเจน แบบนี้ครับมันจะเต็มประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จรวดเร็ว แต่อย่าลืมนะครับว่าเบอร์มีหน้าที่ส่งเสริม ในสิ่งที่คุณเป็นและคุณทำอย่างถูกจุด ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจนี้อยู่คุณหากลุ่มตัวเลขใช้ตัวเลขที่อยู่ในดวงชะตาว่าเรื่องนี้เลขนี้เด่นเรื่องอะไรเลขนี้แข็งแรงเรื่องอะไรเอาไปสนับสนุนในเรื่องนั้นแล้วมันจะทำให้ธุรกิจนั้นสิ่งที่คุณทำมันติดเทอร์โบ และประสบความสำเร็จเหมือนคุณใช้คนถูกความสามารถ ยังไงมันก็เต็มประสิทธิภาพถ้าวันนี้คุณลองไปบังคับให้คนคนหนึ่งเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งในขณะเดียวกันที่เขาไม่มีความสามารถและเขาไม่ชอบเลย คุณคิดว่าเขาจะทำได้อย่างเต็มที่ไหม มันก็ไม่เหมือนกันถ้าเราไปบังคับให้ตัวเลขมันทำอย่างที่เราต้องการในขณะเดียวกันที่พฤติกรรมและนิสัยส่วนตัวและคุณสมบัติของดาวและหน้าที่ของเขาในดวงชะตา มันไม่ได้ใช่สิ่งที่เขาถนัด เขาทำได้ครับแต่มันไม่ดีพอ นั่นหมายความว่าวันนี้ทำไมเปลี่ยนเบอร์แล้วมันไม่ดีล่ะ ทำไมวันนี้เปลี่ยนเบอร์หลายเบอร์อาจารย์นั้นก็ว่าอย่างนี้ ไปศึกษาตำราศึกษามาจาก YouTube ศึกษามาจากหลายๆที่ ทำไมมันเป็นเบอร์มงคลและทำไมให้ชีวิตเราไม่มงคล นี่คือโจทย์ว่าคุณเกาไม่ถูกที่กัน นะเลขแต่ละตัวมีหน้าที่ของตัวเองเลขแต่ละตัวมีนิสัยของตัวเองเหมือนคน คุณมีนิสัยอย่างไรอยู่ที่บ้าน นั่นคือสันดานนะครับแต่เวลาที่คุณมาอยู่กับเพื่อนร่วมงานมาอยู่ในหน้าที่คุณต้องทิ้งนิสัยเดิมออกไปก่อน คุณไม่สามารถจะเอานิสัยและสันดานคุณมาใช้ในที่ทำงานได้เพราะคุณต้องอยู่กับคนอื่น คุณมาใช้อำนาจบาตรใหญ่เหมือนอยู่ที่บ้านไม่ได้ดังนั้นพอมันมาอยู่ในหน้าที่ นิสัยก็ต้องถูก drop ลงไป แล้วหน้าที่เนี่ยมันถนัดไหมล่ะถ้าถนัดมันก็ทำได้เต็มที่ถ้าไม่ถนัดก็สักแต่ทำแค่รอให้ค่ำก็แค่นั้นเอง ฉะนั้นครับ การที่เราจะออกแบบหรือนำเบอร์โทรศัพท์มาใช้ จะส่งผลต่อชีวิตเรามากหรือน้อย ปัจจัยมันอยู่ที่ว่าเลขเหล่านั้นให้คุณหรือให้โทษกับคุณอย่างแท้จริง เลขเหมือนกันแต่ให้ผลไม่เหมือนกัน ไปดูของเพื่อนโอเลขสวยมากครับแต่ชีวิตชิบหายมากครับ เลขบางคนโอ้โหแย่มากถ้ามองตามความเป็นมงคลแต่ทำไมชีวิตมันดีดีครับ เฮ้ย เราต้องดูนะครับว่าใครใช้กับเลขอะไรดีและไม่ดี สังเกตดูถ้าเปรียบเทียบอาชีพง่ายๆให้เข้าใจ บางคนเนี่ยทำอาชีพด้านมืดโอ้โหรวย ขายหวยนะฮะค้าของเถื่อนขายยาบ้าพวกนี้รวยเพราะอะไรเพราะในดวงชะตาของเขาเลขเหล่านี้มันให้คุณ แต่บางคนไปทำโอ้โหแค่คิดจะทำนะครับแค่รถแรกนะครับโดนจับติดคุกหัวโตไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลย ก็เยอะแยะ เพราะอะไรเพราะเราต้องรู้หน้าที่และนิสัยของดาวที่อยู่ในดวงชะตาของเราอย่างแท้จริงว่าเป็นอะไร และการที่เรารู้แล้วว่าดาวแต่ละดวงมีหน้าที่อะไร สำคัญที่สุดในการผสมนะครับ สำคัญมากคือการผสม วัตถุดิบต่างๆเหล่านั้นให้เกิดความกลมกล่อมและลงตัว เหมือนวัตถุดิบวันนี้คุณเป็นกุ๊ก เอากุ๊ก3คนมาวัตถุดิบเดียวกันและปรุงอาหารเมนูเดียวกัน รสชาติออกมาไม่เหมือนกันนะครับ แสดงว่าวัตถุดิบเดียวกันตัวเลขเหมือนกัน แต่เวลาปรุงออกมาเอาไปใช้กับใครสักคนหนึ่ง มันไม่ได้ถูกปากเขานะครับ3คนที่ทำมามันต้องมีสักคนหนึ่งที่ชอบและไม่ชอบ คนนี้อร่อยคนนี้พอดี มันอยู่ที่คนคนนั้นไหมว่าคุณชอบรสอะไรดังนั้นเวลาปรุงอาหารต้องปรุงให้กับ ปากของคนกิน อย่าปรุงให้ถูกใจของคนทำ เหมือนกันการออกแบบเลขชีวิตเบอร์ชีวิต ทำไมวันนี้ต้องออกแบบเฉพาะคนคนนั้น ผมกำลังพูดถึงการร้อยเรียงตัวเลข เฉพาะบุคคลนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงการที่จะเอาเลขอะไรมาใช้ก็ได้ในความเป็นมงคล แล้วไปยัดเยียด ให้กับชีวิตของใครสักคนหนึ่งที่บอกว่ามันมงคลมันมงคล ไปซื้อมาราคาไม่รู้กี่แสนกี่ล้านก็มีบางคน เบอร์แสนเบอร์ล้านเหล่านั้นบางครั้งผมเอามาให้ผมดูให้ฟรียังไม่เอาเลยครับเพราะมันคือความชิบหายในชีวิตผม เพราะเลขเหล่านั้นไม่ถูกกับดวงผม ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนให้เข้าใจ ว่าการที่คุณจะมีเลขอะไรก็แล้วแต่ ที่มาเป็นตัวส่งเสริมหนุนนำในสิ่งที่คุณทำมันต้องเกาให้ถูกที่คัน ทำอาชีพนี้ต้องเป็นกลุ่มเลขนี้ทำอาชีพนี้ต้องกลุ่มเลขนี้ใช้ส่วนตัวต้องกลุ่มเลขเหล่านี้ มันถึงจะทำให้คุณมีความสุขและได้รับความสำเร็จอย่างมั่นคง ดังนั้นตอบเลยนะครับว่ามีเบอร์โทรศัพท์มากหรือน้อยไม่เกี่ยว แต่ใช้ถูกประเภทและถูกกาลเทศะหรือไม่ ส่วนนี้ต่างหากครับที่เป็นปัจจัยที่สำคัญและผมอยากจะเน้นย้ำให้กับทุกคนได้เข้าใจว่า ไม่ผิด ถ้าคุณคิดจะใช้ แต่มันจะผิดมหันต์มากถ้าเลขที่คุณใช้ มันให้โทษคุณทุกประตู ชีวิตคุณครับ คุณเป็นคนเลือก ที่จะหาใครมาช่วยชีวิตคุณ วันนี้ความเก่งความสามารถมันมีคือทุนเดิม แต่การที่เรามีตัวช่วยที่ดี มันก็จะทำให้เราเบาแรงและก็ถึงฝั่งฝันได้ง่ายขึ้น ดีกว่าที่เราจะต้องใช้ความเก่ง ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาเพียงอย่างเดียววันนี้เราใช้พลังของจักรวาลเราใช้พลังของตัวเลขดวงดาวมาเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น เห็นไหมทำไมต้องมีน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นเพื่อให้เครื่องมันฟิตสตาร์ทติดง่ายไงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีตัวช่วยเสมอมันถึงจะเกิดความสุขอย่างแท้จริงครับนี่คือคำถามที่ถูกตอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับดังนั้นอยากจะมีเลขชีวิตที่เหมาะกับชีวิตคุณต้องหาให้เจอ ถ้าวันนี้คุณหาไม่เจอต่อให้คุณเปลี่ยนเบอร์10 ครั้ง100 ครั้งชีวิตมันก็เหมือนกับการจับปูใส่กระด้งลองผิดลองถูกกันนั่นแหละครับมันไม่จบมันไม่สิ้นวันนี้ดีกว่าไหมถ้าเราได้เลขชีวิตของตัวเราว่าเลขไหนดีเลขไหนไม่ดี การหาเบอร์เนี่ยมันต้องหาให้เข้ากับคนกิน การทำอาหารต้องทำอาหารให้มันเข้ากับปากคนกินหาเบอร์ก็เหมือนกันต้องหาให้กับคนที่เขา เหมาะกับเลขนี้จริงๆนะฮะดังนั้นการผสมผสานการปรุงเลขต่างๆร้อยเรียงเลขต่างๆมีความสำคัญอย่างยิ่งว่าวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการคือเรื่องอะไรงานเงินความรักสุขภาพเรื่องไหนที่เป็นเรื่องหลักๆที่คุณต้องการ สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับมันคือสิ่งที่เราต้องมาดูกันว่า เราจะเอาเลขอะไรที่แท้จริง ปรึกษาเรื่องราวของเบอร์ชีวิตครับไปที่ LINE แอดนะอยากจะรู้ว่า เลขที่คุณใช้อยู่เป็นยังไง นะฮะแล้วผมจะบอกว่าทำไมถึงไม่ได้ทำไมถึงได้และควรจะใช้เลขอะไร @p2456 ครับทุกคำถามย่อมมีคำตอบสงสัยเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเบอร์ชีวิต ติดตามได้นะครับทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป ที่เพจหมอพัชชัวร์ป๊าปทาง Facebook และก็ทางช่อง YouTube หมอพัชชัวร์ป๊าปแห่งนี้ทุกวันพุธ 2 ทุ่ม มาหาคำตอบสงสัยเบอร์คุณก็ฝากไว้เม้นไว้เดี๋ยวผมจะทำการตอบให้แบบสดๆทุกวันพุธ นะฮะเป็นต้นไป ทุกวันพุธเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับช่วงนี้ขอบคุณทุกการติดตาม นะฮะทุกคำถามย่อมมีคำตอบทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอถ้าคุณเข้าใจในการใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เรียกว่าให้ความ สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสตร์เบอร์ชีวิตกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่ สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการปรับแก้ด้วยพลังของตัวเลขก็ นะฮะพยายามหาเลขให้มันเหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับอย่าลองผิดลองถูกเพราะชีวิตมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมันคือสิ่งที่เราต้องจริงจังและก็ต้องทำให้มัน ให้ประสบความสำเร็จเร็วที่สุดขอบคุณและสวัสดีครับ ทำไมขายของไม่ค่อยดี
ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ ควรลงทุนไหม จังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดี ปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้ กับอาจารย์พัฒณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคล และศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่าน และคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร 062 647 9799 062 647 9799 เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ